สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ BU Theater News เมื่อวันที่ 24 และ 25 ตุลาคมที่ผ่านมา ภาควิชาศิลปะการแสดงของเรา ได้ทำการจัดแสดงละครเวทีโดยน้องปีหนึ่งซึ่งเป็นละครเวทีที่น้องปีหนึ่งทุกคนทำการควบคุมระบบเวทีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแสง เสียง การเปลี่ยนฉาก การ quick prop หรือ costume ซึ่งนี่เป็นการปูพื้นฐานให้น้องรู้จัก production และเตรียมตัวน้องสู่ production ที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ส่วนภาพบรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 24 ถึง 25 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันหยุดยาวของใครหลาย ๆ คน น้องปีหนึ่งทุกชีวิตของภาควิชาศิลปะการแสดงมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ได้รวมตัวกันจัดการแสดงขึ้นทั้งสิ้นถึง 30 เรื่อง โดยการแสดงทั้งหมดผ่านการเตรียมความพร้อมตลอดระยะเวลาที่เข้าศึกษาในสถาบันแห่งนี้ และนี่ถือเป็นผลงานแรกของทุกคนในโรงละครระดับชาติ Black Box Theater ที่ซึ่งทุกคนต้องศึกษาระบบงานทุกด้านในวิชา Intro to Theatre Production และพิสูจน์ผลการเรียนผ่านการแสดงจริงให้ทุกคนได้ชมเป็นที่ประจักษ์ ในงานนี้ทั้งครูและรุ่นพี่ของภาควิชาได้ถ่ายทอดประสบการณ์และร่วมเป็นพี่เลี้ยงตลอด 2 เดือนที่ผ่านมา ที่สุดแล้วทุกผลงานได้รับเสียงปรบมือสมความตั้งใจของน้องๆทุกคน แม้ว่าจะมีข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆที่เรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชม แต่นั่นก็ถือเป็นโอกาสที่น้องจะได้เรียนรู้ และครูจะได้บันทึกไว้เพื่อปรับปรุงในภาคการศึกษาต่อๆไป เพื่อให้ทุกคนมีความพร้อมสำหรับ production ระดับชาติในชั้นปีที่สูงขึ้น และนี่เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของภาควิชาที่ผลักดันการเรียนการสอนด้วยการปฏิบัติจริง พิสูจน์ได้และสามารถพัฒนาต่อยอดอย่างมีบูรณาการต่อไป จตุรพรทองจิตบันทึกภาพและรายงาน